ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะเฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ID บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ID Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋และก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้นะผมก็อยู่กับเกม build a boat แต่ อย่าพูดว่าเกม build a boat ดีกว่า วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกม build a boat นะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาพูดอะไรหลาย ๆ อย่างนะท่านผู้ชม คือผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมถึงเวลาผมอัดคลิปนู่นนี่นั่นเนี่ย ผมถึงไม่ค่อยเอารหัสหลักเนี่ยมาอัดคลิป ก็คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบนะท่านผู้ชมสำหรับคำถามเหล่านั้นนั่นเองก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเลยแล้วกันเดี๋ยวว่างๆเนี่ยเราจะมาเอารหัสหลักเนี่ยมา build a boat ให้ซึ่งรหัสหลักเนี่ยเหตุผลที่รหัสหลักเนี่ยผมไม่ค่อยเอามาเล่น build a boat เป็นเพราะว่าผมรู้สึกว่ารหัสหลักเนี่ยมันตันแล้วนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์มแล้วเนี่ยรหัสหลักผมคือแบบมันค่อนข้าง full ทุกคนเนี่ยคือบล็อกมันก็มีค่อนข้างเยอะนะผู้ชมเนี่ยบล็อกก็มีค่อนข้างเยอะไอ้พวกนี้ก็มีหลักแสนบล็อกเนี่ย พวกนี้ก็มีหลักแสนบอกแล้วเงินก็ยังค้างอยู่อีก100,000ฟาร์มต่อก็ถึงล้านได้เหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมันทำให้ผมเนี่ยเริ่มเบื่อการเล่น ID หลักผมก็เลยชอบไปเล่น ID อีก ID หนึ่งของผมอะที่อยู่ในซีรีส์กากไปเทพนะท่านผู้ชม คือผมอยากจะบอกเลยท่านผู้ชมว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเล่น ID หลักเพราะมันรู้สึกตันแล้วก็บวกกับว่าช่วงนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ติดแค่ build a boat อย่างเดียวเว้ยท่านผู้ชม ผมเนี่ยไปติดอีกเกมหนึ่งท่านผู้ชมมันก็คือเกม Anime Fighter นั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าเกมไปให้ดูเลยนะครับผมก็มองว่ามันค่อนข้างจะสนุกนะ ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมคนไหนไม่เคยเล่นอ่ะ หรือว่าเคยผ่านแนวอนิเมะผ่านแนว simulator แนวนี้มาก็น่าจะอารมณ์เหมือนกับ Pet Simulator ท่านผู้ชม ผมไม่มั่นใจนะว่าทุกคนรู้จักหรือเปล่า
Okay.
Pet Simulator ทุกคน ไอเกนมันเหมือนเอาสัตว์แบบวิ่งไปใส่อะไรเงี้ยท่านผู้ชมเนี่ยเอาแบบกดค้างเอาสัตว์ของเราเนี่ยวิ่งไปแบบโจมตีอะไรเงี้ยท่านผู้ชม แล้วมันก็จะมี skill ด้วยนั่นเองนะเนี่ยนะมันก็จะมี skill ด้วยเวลาที่แบบหลอดตัวนี้มันเต็มนะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของเกม Anime Fighter ที่ช่วงนี้เนี่ยผมค่อนข้างติดนะท่านผู้ชมเนี่ย ช่วงนี้ผมติดเกมนี้มากไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ มันรู้สึกว่ามันสนุกดีนะท่านผู้ชม ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยนะท่านผู้ชมว่าที่ไม่ค่อยเห็นรหัสหลักผมเนี่ยไปอัดคลิป Build a Boat เนี่ยเหตุผลก็เพราะว่าวันๆเนี่ยผมนั่งเล่นแต่เกมเนี่ยท่านผู้ชมดูเดี๋ยวผมให้ดู stat ผมเพิ่งเล่นมาไม่นานนะแต่ชั่วโมงผมเนี่ยเป็นร้อยชั่วโมงแล้วเพราะว่าผมเนี่ยเปิดทั้งวันทั้งคืนเลยนั่นเองท่านผู้ชม เนี่ยดูดิผมเปิดทั้งวันทั้งคืนจริงๆนะท่านผู้ชมแบบ นั่งเล่นแค่ไม่กี่วันเองยังไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะที่ผมเล่นเนี่ยประมาณนั้นนะผมสำหรับเกมทางด้านของ Anime Fighter Simulator นั่นเอง แล้วก็ผมอยากจะพูดอีกนิดหน่อยนะครับผมสำหรับหลาย ๆ อย่างนะที่เคยโผล่มาในคลิปผมนะท่านผู้ชมผมน่าจะพอ เปิดตรงทางด้านของคลิปผมได้อยู่มั้ง ชึบ ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเข้ามาทางด้านของ YouTube ของผมกันดีกว่าท่านผู้ชม ชึบชึบเดี๋ยวเสียงออก ฮะ เนี่ยท่านผู้ชมคือมันมีหลาย ๆ คลิปนะท่านผู้ชมที่มีคนชอบคอมเมนต์ถามผมว่าทำไมผมเนี่ยถึงไม่สอนทำพวกแบบหาประตูวาร์ปหาของนู่นนี่นั่น หรือว่าทำไมผมเนี่ยถึงไม่ยอมไปหาเจ็ตสีแดง ไม่ยอมไปหาประตูวาร์ปไม่ไปหาฉมวกสีทองสักที ถามว่าผมหาได้ไหมผมหาได้ คือยังไงผมก็หาได้ไม่งั้นคลิปเก่าๆผมจะหาได้ไงเนี่ยไอ้บ้าฉมวกสีทองผมก็หาได้คลิปนี้ มีอะไรกับประตูมิติผมก็หาแล้วนี่ไหนนะ นี่ประตูมิติผมก็เคยหา ไอ้นี่ไอตัวเจ็ตสีแดงผมไอพ่นสีแดงผมก็เคยหา ดาบผมก็เคยพาหาน้ำยาก็เคยหา
Okay.
เนี่ยพวกบล็อกต่างๆอะไรเงี้ยผมก็เคยพาหาหมดนะท่านผู้ชม คือในเกม Build a Boat อ่ะผมแทบจะเคยพาหาทุกอย่างแล้วนั่นเอง จนตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารหัสหลักผมเนี่ยมันตันแล้วทุกคนก็เลยเหลือแค่รหัสซีรีส์กากไปเทพ แล้วผมเนี่ยอยากจะถามเพื่อนๆทุกคนเลยนะผมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะ ว่าอยากให้ผมเนี่ยไปอัดคลิป map อะไรใน Build a Boat เอ้ยไม่ใช่ ไปอัดคลิป map อะไรในRoblox นะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยผมสนใจ map นี้นะ แต่ map นี้ไม่รู้ว่าจะอัดคลิปหรือเปล่าอาจจะได้มากสุดแค่ไลฟ์สด ถ้าเกิดว่าคนไหนอยากให้ผมไลฟ์สดแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้ แล้วก็ผมมองว่าใน Roblox เนี่ยมันมี map ให้อัดคลิปเยอะแยะ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าแต่ละคนเนี่ยมี map อะไรที่น่าสนใจคือผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันแบบเม้นมาแล้วแบบดันๆกันมา เพราะว่าถ้าเกิดว่าเม้นแยกๆกันเนี่ยมันมองยากนะ ถ้าแบบดันๆกันมามันจะง่ายกว่านั่นเองนะท่านผู้ชม แบบบางที่เนี่ยผมก็เห็นคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมไปเล่นไอ้เนี่ยแว็กมันอ่านว่าอะไรว่าวิกกี้แว็กกี้อ่ะวิสานะผมก็มีคนก็คอมเมนต์อยากให้ผมไปทำแบบนี้เยอะนะ แต่ส่วนตัวที่ผมไม่ค่อยได้ทำเนี่ยเพราะว่ามันไม่รู้จะสอนอะไรดีอะท่านผู้ชมผมเป็นพวกชอบสอนมากกว่าเนาะมันถนัดกว่า หรือว่าอยากให้ผมทำ funny moment ก็ได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยตัดต่อไม่ได้เก่งมากนะแค่พอใช้ได้เฉยๆ โอเคนะผมตรงส่วนทางด้านของทำไมถึงไม่เอารหัสหลักมาเล่น
Okay.
Build a Boat บ่อยๆ ก็เหตุผลเพราะอย่างนี้แหละคือวันๆเนี่ยเอาไปฟาร์มแต่ Anime Fighter เลยนะท่านผู้ชมคือมันค่อนข้างจะสนุกเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันสนุกเดียววันๆก็นั่งเล่นนั่งฟาร์มอะไรเงี้ยส่วนรหัสซีรีส์กากไปเทพก็ส่วนมากก็จะเอาไป ไลฟ์สดนะท่านผู้ชมเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะดูไลฟ์สดผมก็เลยเอารหัสซีรีส์กากไปเทพเนี่ยไปไลฟ์สดเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งไลฟ์สดมานั่นเองนะ
Okay.
เนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งไลฟ์สดมาแล้วก็ ถ้ามีคนถามผมว่าทำไมปุ่มสมาชิกช่องผมเนี่ยมันหายไปนะคือตอนนี้เนี่ยช่องผมเนี่ยโดนปิดรายได้อยู่นะมันต้องรอกี่วันวะต้องรอ15วันนะทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิต้องรอประมาณ1เดือนอะจนกว่าพินจะทาง YouTube จะมาส่งนะทุกคน ถ้าพินทาง YouTube มาส่งเนี่ยผมก็จะสามารถ เปิดพวกระบบสมัครสมาชิกได้เหมือนเดิมนั่นเองนะก็ไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ยังเปิดไม่ได้เนาะก็ต้องขอโทษด้วยกันเพราะว่าอดีตช่องผมเคยโดนแฮ็กมาก่อนเนี่ยมันเลยทำให้ต้องขอพินจาก YouTube ใหม่นะท่านผู้ชม
Okay.
โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยคงจะเป็นคลิปที่แค่มานั่งบ่นให้ท่านผู้ชมฟังนะท่านผู้ชมก็ฝากกันกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยเลยนั่นเองฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนั่นเองนะผมอยากให้ไปอัดคลิปแบบอะไรหรืออะไรเนี่ยฝากคอมเมนต์มาด้วยแล้วก็เวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยจะคอมเมนต์ในคลิปเนี่ยฝากคอมเมนต์ที่มันดีๆหน่อยเพราะว่าบางคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์ด่าซึ่งมันก็ ถามว่ามันบั่นทอนจิตใจไหมก็บั่นทอนจิตใจแต่ส่วนตัวเนี่ยผม เป็นคนแบบ ไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่าผมปกติผมอยู่เพื่อนผมก็ด่าเพื่อนอะไรอย่างงี้เล่นๆกันขำๆอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกปกตินะ แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยด่าแรงไปอันนี้ก็ไม่ค่อยโอเคเหมือนกันนะทุกคน อ่ะก็บอกไว้ก่อนเลยว่า ID หลักเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคอนเทนต์จริงๆหรือว่าแบบมันไม่อัปเดตอะไรเงี้ยหรือมันไม่มีคอนเทนต์อะไรดีๆจริงๆเนี่ยจะยังไม่ได้อัดคลิป build a boat นะจะอัดคลิปแบบอื่นก่อนส่วน build a boat เนี่ยก็รอดูของซีรีส์กากไปเทพเอานะทุกคน
Okay.
ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยเลยนั่นเองนะมันไม่ยากทุกคนแค่ทำการกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอ่ะท่านผู้ชม แล้วช่องผมเนี่ยยังมีคนติดตามน้อยมากๆเลยท่านผู้ชมมันไม่เชิงน้อยหรอกมันเยอะแหละแต่ว่าไอ้คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์อ่ะท่านผู้ชมคือเปอร์เซ็นต์คนดูกับเปอร์เซ็นต์คนติดตามมันไม่เหมือนกันไงทุกคนมันแบบบางคนดูแต่ไม่ได้กดติดตามอะไรอย่างนี้นะก็ผมอยากจะ100,000 sub นะถ้าเกิดว่า100,000 sub เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะซื้อกล้องมาแล้วก็เปิดหน้าอัดคลิปนะสักประมาณบางคลิปอะที่เปิดหน้าได้เพราะว่าผมไม่มี green screen ด้านหลังเนาะโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ ID หลักเนี่ยต่อไปอาจจะไม่ค่อยได้เล่น build a boat นะจะเล่นก็ต่อเมื่อมีคอนเทนต์หรือว่ามีอัปเดตนะครับผมส่วน ID ซีรีส์กากไปเทพเนี่ยจะเล่นแน่นอนนะส่วน ID หลักก็จะไปเล่น map อื่นบ้างโอเคมีอะไรเนี่ยฝากคอมเมนต์มานะผมมีอะไรข้อคิดอะไรหรือว่าแบบแนวคิดอะไรต่างๆที่ท่านผู้ชมเนี่ยอยากเสนอมาเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองจากช่องของผมเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บ๊ายบาย